ภัยแล้งความหมายภัยแล้งภัยแล้งคืออะไรภัยแล้งคือภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ําในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานานจนก่อให้เกิดความแห้งแล้งและส่งผลกระทบต่อชุมชนคำนิยามองค์การบริหารมหาสมุทร และชั้นบรรยากาศแห่งชาติได้ให้คำนิยามของภายแลง้งว่าคือการขาดความชื้นที่ส่งผลให้เกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ต่อผู้คนสัตว์หรือพืชในพื้นที่ขนาดใหญ่สาเหตุการเกิดภายแลง้งสาเหตุการเกิดภายแลง้งแบ่งออกเป็น2ปัจจัย 1. ภัายแล้งจากธรรมชาติเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเช่น ระดับน้ำทะเลและอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศโลกส่งผลต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนในฤดูการปกติ 2. ภัยแรงจากการกระทำของมนุษย์คือกิจกรรมทางภาคเศรษฐกรริจอุตสาหกรรมเกษตรกรรมเช่นการเผาไม้เชื้อเพลิงฟอสซิลการตัดไม้ทำลายป่าความเสี่ยงของภัยแล้ง 1. ขาดแคลนทรัพยากรน,น้ำในการอุปโภคและบริโภค 2. ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายปศุสัตว์ล้มตายนำมาสู่ความขาดแคลนทางอาหาร 3. หนนาดินพังทลายในบางพื้นที่เนื่องจากพื้นดินแห้งแลง้งและถูกกัดก่อนทำให้เกิดน้ำท่วมเมื่อมีฝนตกเป็นปริมาณมาก 4. ภัยแ้งทำให้ค่าฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจและปัญหาสุขภาพอื่นๆ 5. ภัยแล้งภัยพิบัติความขาดแคลนส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลกการปรับตัวกับสภาวะภัยแล้ง 1. การจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพภาคครัวเรือนใช้น้ำอย่างประหยัดภาคเกษตรกรรมใช้ระบบชนลประทานที่ประหยัดน้ำภาคอุตสาหกรรมลดการใช้น้ำในกระบวนการผลิตและทำมาพิบ้าน 2. การปรับเปลี่ยนวิธีการทำกรเกษตรปลูกพืชที่ทนแล้งเปลี่ยนช่วงเวลาการเพาะปลูกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ 3. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยน้ำสร้างแหล่งกักเก็บน้ำขุดบ่อบาดาลพัฒนาระบบกระจายน้ำ 4. การส่งเสริมความร่วมมือและการวางแผนระยะยาวจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ใช้เทคโนโลยีในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้ง 5. สร้างความตระหนักรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ประชาชนลดการใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์น้ำสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนการเอาตัวรอดหรือการรับมือกับสภาวะภัยแล้ง 1. การใช้น้ำอย่างประหยัด 2. ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. ขุดบ่อหรือขุดสะกับเก็บน้ำา 4. ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำา 5. ใช้ชักโครกให้ถูกวิธี 6. ใช้พันชนะรองน้ำแทนการปล่อยน้ำา 7. ติดตั้งถังเก็บน้ำสูงเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องของสภาวะภัยแล้ง และหัวใจสำคัญของเรื่องนี้นะคะก็คือเราต้องเตรียมพร้อมเรียนรู้และเข้าใจเพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้หากเกิดภัยพิบัติขึ้นค่ะ